สวัสดีครับ พี่มงทรสามเก้าศูนย์หนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เป็นการ เซต ผังของบ้านพักคนงานนะครับ แล้วก็ห้องน้ำแล้วก็ อาคารของโรงซ่อมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตรงบ้านพักคนงานกันนะครับ บ้านพักคนงานคืออย่างนี้นะครับ ด้านหลังนี่จะเป็นรั้วนะครับ ให้เซตออกไปจากรั้วนี่หกเมตรนะครับบ้านพักคนงานนะครับห่างรั้วหกเมตรนะครับ หนึ่งแถวของบ้านพักคนงานเรามีอยู่สิบห้องนะครับมีอยู่สิบห้องนะครับ ห้องหนึ่งกว้างประมาณสามเมตร คูณสามเมตรนะครับ เราใช้อยู่ หนึ่งแถวเนี่ย มันเป็นสองฝั่งนะครับ ด้านละสิบห้องข้างหน้าข้างหลังนะครับก็มีอยู่ยี่สิบห้องนะครับ กว้างหกเมตรนะครับอาคารกว้างหกเมตรยาวสามสิบเมตรนะครับ พื้นนะครับเทเป็นลีนคอนกรีตหนาแปดเซนนะครับ ของบ้านพักคนงานนะครับความสูงก็ ใช้สังกะสีแปดฟุตนะครับตีแปดด้านข้างนะครับหลังคาก็สังกะสีนะครับ ของคนงานนะครับจะไม่มี น้ำมา service นะครับ น้ำก็จะมีห้องน้ำแยกต่างหากมีอ่างแยกต่างหากนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีปัญหาเรื่องการเดินท่อน้ำเรื่องต่างๆนะครับตรงนี้เราอยู่สองปีนะครับก็ คิดว่าน่าจะจบนะครับ ตัว building ของบ้านพักคนงานนะครับก็หกเมตรแล้วห่างกันหกเมตรหกเมตรห่างกันหกเมตรนะครับ นะฮะ เราไม่ให้เอารถเข้ามาจอดหน้าบ้านพักคนงานนะครับก็คือ รถให้เอาไปจอดข้างนอกนะครับลานสีชมพูนี้ก็จอดได้นะครับก็คือตรงนี้ เป็นพื้นที่ในอนาคตนะครับเราเตรียมไว้สามหลังนะครับนะฮะก็ ห้องหนึ่งเอ่อหนึ่ง หนึ่ง building มันมีหนึ่งอาคารมันมีอยู่ประมาณ ยี่สิบห้องอันนี้ก็ประมาณหกสิบห้องนะครับ คนอยู่ได้หนึ่งหลังก็ประมาณ ห้องละสองคนสองคนก็สี่สิบคนนะครับสี่สิบถ้ามี เรามีอยู่ห้า หลังนะครับก็ประมาณสองร้อยคนก็พักอยู่ได้นะครับ อันนี้คือบ้านพักคนงานนะครับก็คือเซตจากด้านหลังเข้ามาหกเมตรนะครับ ส่วนบริเวณนี้นะครับตรงถนนเนี่ยหกเมตรเนี่ยก็คือมันหกเมตรของถนนอยู่แล้วนะครับเพราะเราใช้ การ set up ของถนนตรงนี้นะครับมานะครับหกเมตรนะครับนะฮะ นะครับสองถนนสองฝั่งถนนก็ เซตเข้าไปหกเมตรนะครับทีนี้ห้องน้ำนะครับไปดูห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำเนี่ยหมุดที่ดินนะครับสีเขียวนะครับมุมที่ดินด้านนี้นะครับ ก็คือ เราเอาเข้ามาหกเมตรก็คือตรงนี้ด้านหลังนี้เราเซตเข้ามาหกเมตรอยู่แล้วครับให้มันเป็นแนวเดียวกับบ้านพักคนงานนะครับ แล้วก็เริ่มก่อสร้างได้เลยนะครับ ส่วน ขนาดห้องน้ำนะครับ ก็มันมีทั้งข้างหน้าข้างหลังนะครับ ห้องน้ำก็คือหันหลังชนกันนะครับ มีอยู่ด้านนี้ห้าห้องด้านนี้ห้าห้องใช่ไหมครับหนึ่งสองสามสี่ห้าครับก็หนึ่งหลังก็สิบห้องนะครับหนึ่งหลังก็สิบห้องนะครับ ขนาดห้องก็เมตรห้าสิบคูณเมตรห้าสิบนะครับ ตัว ความกว้างของอาคารก็คือสามเมตรคูณเจ็ดเมตรห้าสิบนะครับ นะฮะ ก็เป็นอย่างนี้นะครับเซตด้านหลังเข้ามาหกเมตรนะครับ นะฮะ ทีนี้อ่างอาบน้ำนะครับอ่างอาบน้ำเนี่ยนะครับ ช่างเซตไว้สี่เมตรคูณสี่เมตรสูงเก้าสิบเซนนะครับเป็นสองอ่างนะครับแล้วก็มี ผนังกั้นตรงกลางไว้อย่างเงี้ยนะครับเอาไว้ดึง เพราะว่าเวลาน้ำมันกระเพื่อมอย่างเงี้ยไม่งั้นเดี๋ยวตรงนี้มันจะพังนะครับด้านบนก็ให้เทเป็นบีมเป็นคานรัดรอบไว้นะครับนะฮะข้างบนก็สังใช้สังกะสีมุงนะครับ ถ้าเราไม่มีสังกะสีมุงตรงนี้นะครับน้ำด้านล่างเนี่ยเวลามันโดน แดดเผาโดนความร้อนเผาแล้วมันจะเป็นตะไคร่น้ำเกาะนะครับช่างก็ทำสังกะสีไว้ให้นะครับ ยืนอาบก็ข้างๆเนี่ยนะครับ อาจจะมีสร้างเพิ่มก็คือ ที่อาบน้ำนะครับของ ผู้หญิงนะครับแรงงานที่เป็นผู้หญิงผมจะทำเป็น ผนังเตี้ยๆให้แล้วก็เทรางคอนกรีตให้บริเวณประมาณนี้นะครับ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันยืนอาบรวมกันแล้วมันดูไม่ดีนะฮะ นะครับ นะครับห้องน้ำบ้านพักคนงานก็ได้แล้วนะครับ ทีนี้ โรงซ่อมนะครับ โรงซ่อมเนี่ยให้วัดจากด้านหลังไปนะครับเจ็ดสิบสองเมตรนะครับ นะฮะเจ็ดสิบสองเมตรนะครับแล้วก็ไปขึ้น เสาต้นแรกนะครับ นะฮะขนาดโรงซ่อมก็เก้าเมตรคูณเก้าเมตรนะครับสูงก็ประมาณ สี่เมตรแต่ตรงด้านหน้านี่จะมีคานนะครับ ตรงนี้อยากจะเถิบขึ้นอีกก็ประมาณห้าเมตรก็คือ รถเกตนะครับเวลาเข้ามาจอดหรือเข้ามาซ่อมตรงนี้ก็คืออาจจะเข้าไปข้างในไม่ได้นะครับเดี๋ยวมันจะติดคานนะฮะ ต้องต้องสูงหน่อยนะครับ นะฮะตรงนี้เป็นโรงซ่อมที่เป็น ที่พักซ่อมชั่วคราวนะครับซ่อมเบาไม่ได้ซ่อมหนักนะครับ นะ ขนาดก็เก้าเมตรคูณเก้าเมตรนะครับห่างรั้วสังกะสีตรงนี้มาหกเมตรนะครับ ห่างจากรั้วด้านหลังมานะครับก็ เจ็ดสิบสองเมตรนะครับ ล็อกที่เราเห็นนี่ก็คือประมาณหกเมตรนะครับเนี่ยหกเมตรนะครับทุกล็อกเลยหกเมตรหกเมตรหกเมตร นะครับนะฮะ ก็ จุดสต็อกวัสดุมันเหลือเท่าไหร่ก็เท่านั้นนะครับตรงนี้นะฮะทีนี้มาดู ถังน้ำมันนิดนึงนะครับถังน้ำมัน ช่างให้วางไว้ตรงนี้เนื่องจากตรงนี้มันเป็นลานจอดนะครับเครื่องจักรรถดัมรถเกตรถ อะไรต่างๆที่เราเอามาจอดเก็บในนี้นะครับ ก็ปั๊มน้ำมันก็ให้อยู่บริเวณนี้นะครับ นะฮะ ปั๊มน้ำมันก็ให้เอา ริมอาคารของ ตัวสำนักงานนี่เป็นหลักแล้วกันนะครับก็ให้อยู่ใกล้ตรงนี้เพราะว่าพนักงานตรงนี้จะได้วิ่งออกมาเติมน้ำมันให้นะครับ ก็เซตเข้ามาถ้าหกเมตรก็เท่าไหร่เนี่ย ที่ล็อก หนึ่งสองสามสี่ ห้า ห้าหกก็ประมาณสามสิบเมตรจากประตูนะครับเซตเข้ามาตรงนี้นะครับสามสิบเมตรนะฮะ ก็ได้อยู่นะครับ นะฮะก็คร่าวๆเอาไว้วางผัง ในการก่อสร้างนะครับ ก็ตอนนี้ก็ครบหมดแล้วนะครับทุกพื้นที่สำหรับ ช่างสำรวจหรือว่าวิศวกรที่อยู่หน้างานในช่างที่คุมงานอยู่หน้างานนะครับถ้ามีอะไรก็ไลน์มาถามพี่มงได้นะครับ โอเคขอบคุณมากครับสวัสดีครับ สวัสดีครับพี่มง ทลสามเก้าศูนย์หนึ่งนะครับ วันนี้จะขออนุญาต พูดให้ทีมงานฟังและก็เข้าใจในเรื่องของการ วางผังของตัวอาคารสำหรับพื้นที่ที่ดิน ที่เป็นไซต์ เป็น labor camp นะครับเป็นสำนักงานเป็นบ้านพักพนักงานนะครับ เป็นจุดเติมน้ำมันของของทางเราทาง ของ civil นะครับ ก็อย่างนี้นะครับเห็นจุดเหลืองๆนะครับของที่ดินสำหรับทีมงานที่อยู่หน้างาน ทีมงานสำรวจนะครับ ก็จุดสีเหลืองๆนี่คือเป็นเขตที่ดินนะครับ ให้นะครับให้วัดจากตัวนี้นะครับจากเขตที่ดินนี้ออกมาทางด้านนี้นะครับออกมาทางด้านนี้นะครับ หกเมตรนะครับแล้วก็วัดจาก แนวรั้วของด้านนี้นะครับ ออกมาอีกหกเมตรเหมือนกันก็คือวัดออกไปด้านละหกเมตร นะครับหลังจากนั้นเสาของอาคารหรือว่าผนังของอาคารต้นแรกเนี่ยครับก็จะเริ่มที่ จุดที่หกเมตรหกเมตรมาตัดกันนะครับตรงนี้นะฮะนะครับ ก็ อันนี้ตอนปักผังก็จะได้ได้ปัก ผังลงตามจุดนะครับเดี๋ยวหน้างานก็ปรับนะครับส่วน ด้านหน้าของ สำนักงานนะครับ ให้หันออกมาทางด้านถนนนะครับทลสามเก้าศูนย์หนึ่งก็ที่เป็นเลียบมอเตอร์เวย์นะครับ อย่างนี้นะครับขนาดของอาคารของเรานะครับ ช่วงเสาห่างกันสามเมตรห้าสิบนะครับความยาวความกว้างความยาวของอาคารก็สิบสี่เมตรคูณสิบสี่เมตรนะครับ ความสูงนะครับความสูงของอาคารเรานะครับ ความสูงอาคารเราก็จะอยู่ที่สองเมตรสี่สิบนะครับ นะฮะก็คือ ผนังเราให้เป็น กระเบื้องแผ่นเรียบหนาสี่มิลกรุสองด้านนะครับ อยู่บนโครงเหล็กนะฮะอยู่บนโครงเหล็กนะครับนะ ก็ใช้โครงเหล็กนะครับ กระจกนะครับกระจกหน้าต่างก็ใช้เป็น หนาหกมิลนะครับ นะฮะ ขนาดบานก็ใช้ในท้องตลาดทั่วไปนะครับ นะก็จะเป็น อย่างนี้นะครับนะ วัดออกมาด้านนี้หกเมตรนะครับวัดไปด้านนี้หกเมตรก็ปักตรงนี้ซะแล้วก็ ทำการวัดแล้วก็ลง ขุดต่อหม้อขุดฐานรากได้เลยนะครับ ด้านอื่นมันเหลือเท่าไหร่ก็ไม่เป็นไรครับด้านหน้าก็จะเหลือเยอะหน่อยก็เอาไว้ให้พวกเรา จอดรถนะครับหรือว่าเวลาที่ มีคนมาเยี่ยมมา ประชุมนะครับก็ ใช้พื้นที่จอดรถด้านหน้าแล้วก็รอบอาคารนะครับ นะฮะอันนี้คือตัวที่เป็น ผังของอาคารนะครับให้เริ่มจากหมุดสีเหลืองมุมที่ดินนะครับถ้าหันหน้าเข้าก็คือมุมขวาสุดของที่ดินนะครับ นะฮะ ถนนก็ให้ ตัวตัวอาคารนะครับก็ให้ตั้งฉาก ขนานตามแนวที่ด้านข้างนะครับหกเมตรหกเมตรนะครับ ส่วนทางเข้านะครับทางเข้าก็จะอยู่ตรงนี้นะครับคือตอนนี้ก็มีทางเข้าด้านหน้าให้อยู่แล้วนะครับก็ จริงๆตรงนี้ทางเข้าตรงนี้มันสิบสองเมตรนะครับที่มีอยู่ตอนนี้แต่ว่าเราใช้พื้นที่ จากถนนเนี่ยถนนผมเซตไว้ที่แปดเมตรนะครับหลังจากนั้นก็เซตออกมาอีกหกเมตรนะครับตัวนี้ก็จะเป็นเหมือน เป็นจุดจอดรถจอดเครื่องจักรหรือว่าให้เครื่องจักรเข้ามาชิดที่พื้นที่หกเมตรนะครับทั้งสองฝั่งนะครับทั้งสองด้าน นะครับ โอเคอันนี้ จะจบสำหรับ ตัวการเซตตัวอาคารของ สำนักงาน ไว้เท่านี้ก่อนแล้วก็ เดี๋ยวจะ ตัวอื่นก็จะทำออกมา ชี้แจงแบบนี้ ตลอดนะครับ ขอบคุณครับ